สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดไพ่รักษาใจค่ะ รักษาใจกันด้วยการเปิดไพ่รักษาใจค่ะ จะขายที่ดินได้ไหม ขายเมื่อไหร่
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ขายเนี่ยกำหนดอยากที่จะขายได้ขายเมื่อไหร่ ต้องมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนค่ะ ขายได้ภายในปีหน้า ขายได้ภายในปีนี้ ปีนี้เหรอ ทำอย่างไรให้คุณฟรินขายที่ได้ภายในปีนี้ <laughs> ปีนี้กลัวจะยังไม่ได้จังเลย ปีนี้กลัวจะยังไม่ได้นะ ปีนี้กลัวจะยังไม่ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือ ถ้าจะขายที่ทำให้ถูกต้อง ถ้าจะขายที่ทำให้ถูกต้อง คือบอกเจ้าที่ บอกเจ้าที่ ขออนุญาตขาย แล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกเจ้าที่ ขออนุญาตขาย แล้วก็ เอ่อ เวลาที่เราขายดูในหน้าดีๆ ขายเองได้ให้ขายเอง ปีนี้กลัวจะยังไม่ได้ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสได้ไหม ได้ ถ้าปีหน้าล่ะ อยากให้โฟกัสนะคะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องในการขาย แล้วก็ขอ ขอพร ขอพรบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพราะว่าการขายที่เนี่ย ใครจะบอกว่างมงายหรืออะไรอ่ะ นั่นไม่สนใจนะ แต่การขายที่เนี่ย ต้องบอกให้เป็นกิจจลักษณะ ไม่ใช่ว่าอยู่จะขายก็ขายเลย มัน มันไม่ได้เป็นแบบนั้น โอเคปะ ฉะนั้นทำให้ถูก แล้วบอกนายหน้าหลายๆคนก็ได้ ถ้าจะมีนายหน้าบอกนายหน้าหลายๆคน บางครั้งบางทีเรื่องราคาก็มีผล การที่แบบนายหน้าไปบวกเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผลทำให้เราไม่ได้ ฉะนั้นนะ ฉะนั้นดูเรื่องตรงนี้ด้วย ฉะนั้นถ้าขายเองได้ขายเอง คุณดาว ถามว่าปีนี้ได้ไหม ถ้าดูจากไพ่นะ ปีนี้ไม่ได้ แต่อย่าเพิ่งเสียใจไปนะ เราเอาไปพัฒนาได้ เราไปปรับได้คุณดาว
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ